สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเด้อมื้อนี้มาพ้อกับแม่น้ำขิงพี่น้องแม่น้ำขิงความมาแต่ปากเซพี่น้องเนาะเสียงอาจจะเว้าบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดพี่น้องขอโทษขออภัยแม่น้ำขิงเป็นหวัดได้เป็นทิศแล้วมั้งพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดนี่เนาะหวัดซื่อๆล่ะบ่มีไข้มีแต่น้ำมูกพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดยามร้อนเนาะทรมานอีหลีถือพัดลมถือหยังก็บ่ได้มื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปอ่าเอาเงินไปให้อีพ่อพี่น้อง เอาเงินไปให้พ่อนี่เงินค่าข้าวโพดเลาพี่น้องตั้งแต่มื้อวันพู้นน่ะวันพฤหัสเอ้อวันอาทิตย์พี่น้องค่าข้าวโพดเลาเพราะว่ามี เอฟ ซี ยังบ่ทันบอกเลาซ้ำนะว่าอันนั้นมี เอฟ ซี เหมาเบิดว่าเลาสิคิดว่าไปขายตลาดบ่จักก็บ่ทันได้บอกเลาเพราะว่ายังบ่ทันเห็นเลาเลยสงสัยเลาอยู่นาเด้อพี่น้องเอ้ยมี เอฟ ซี ใจดีเนาะพี่น้องน่าใจดีจากเพิ่นอยู่อังกฤษบ่แหละเพิ่นโอนมาให้แต่มื้อนั้นพู้นแหละประมาณสองสามมื้อฮอดเพิ่นว่านี่หาก็ฮอดมื้อวานนี้ตอนแลงเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ไปเอามาให้เพิ่นห้าแสนกีบเป็นเงินกีบเราก็ล่ะเป็นเงินบาทก็รวมทั้งเบิดค่าข้าวโพดหั้นหกร้อยบาทแต่ว่าน้าเพิ่นโอนมาให้แปดร้อยเนาะให้ทิปเลยเพิ่นว่าอู้ขอบใจหลายๆสิเอาไปให้เลาพี่น้องเบิ่งเลาสิดีใจอยู่บ่เพราะว่าที่จริงน่ะค่าข้าวโพดเลาประมาณสามแสนเก้าเลาได้เพิ่มอีกแสนปลายพี่น้อง <laughs> ทิปให้ทิปแสนปลายเนาะแล้วก็นี่แม่น้ำขิงไปมาเซมามื้อนี้ก็ได้ของฝากมาให้เพิ่นพี่น้องนี่แทแดมแถมแถม <laughs> ได้เกิบพี่น้องเอ้ยเกิบบ่รู้ว่าเลาสิมักหรือบ่เนาะซื้อเกิบใหม่มาให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นจ่มอยากได้เกิบนะพี่น้องก็คือสิมักอยู่ดอกเพราะว่าเลาก็เลาสั่งเอาแบบว่าเลาบ่มักบ่แม่นว่าเลาบ่มักเลาบ่อยากได้แบบเป็นเกิบผ้าใบแล้วก็เกิบซุบธรรมดาหั้นนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นคันเกิบผ้าใบหั้นเพิ่นเพิ่นบ่อยากได้เพราะว่าอากาศมันร้อนบ้านเราเนาะเพิ่นแล้วก็มันก็ใส่ยากหั้นนะบ่มันบ่ยากมัดยากผูกหั้นนะพี่น้องเอาแบบซุบแล้วก็ธรรมดาแล้วก็เอาแบบปิดส้นนำพี่น้องเนาะคันสิซุบโลดเพิ่นก็เป็นคนแบบว่าตีนเขาเอิ้นหยังตีนแตกส้นตีนแตก <laughs> ก็เลยเอาแบบนี้ธรรมดาบ่ร้อนบ่อ้าวบ่ได้อันนี้โลดซุบใส่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยจักสิซื้อถูกเบอร์เลาหรือบ่พี่น้องสี่สิบเอ็ดแหละได้ยินเลาเว้าแต่คราวใดคราวใดที่จริงเกิบตีนอีพ่อน่ะส่ำกันกับอันนั้นเท้าอีพ่อน่ะส่ำกันกับแม่น้ำขิงเนาะใหญ่กว่าน้อยหนึ่งก็เลยแทกเอาเจ้าของซุบเบิ่งน่ะแทกเอานี่มันก็ใหญ่กว่าน้อยหนึ่งก็บ่รู้ว่าสิพอดีหรือบ่แต่ว่าเป็นสีที่เลามักเด้อพี่น้องอีพ่อเลามักใส่สีจั่งซี้ <laughs> เพราะเลาคนดำ คันสิไปใส่สีขาวสีอันนี้ก็จักแนวใดเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องว่าเลาสิมักอยู่บ่เดี๋ยวมื้อแลงจั่งสิเอาไปให้เลา เพราะว่าตอนนี้เลาอยู่นาพี่น้องเอ้ยมันร้อนหลาย แล้วก็เอาเงินค่าข้าวโพดไปให้แม่ใบพร้อมแม่ใบก็คือสิดีใจแหละข้าวโพดเลาเบิด เลาคิดว่ามันสิบ่เบิดก็บ่จัก เลาก็ก็เงียบไปเลยเลาก็สิคิดว่าโอ้ขาดบ่ขาดบ่จักจั่งซี้นะ เออ
แต่เข้าบ้านนะ
เห็นอีพ่อเลาสั่งเกิบพี่น้องเอ้ยมีโอกาสได้เข้าไปเซเนาะเข้าไปเวียกก็เลยไปแวะซื้อให้เพิ่นหน่อยหนึ่ง
เอ้า กุญแจที่เสียแล้ว
ซื้อให้แต่อีพ่อล่ะ บ่
เอานะ
ได้อันนี้
รออยู่นี่นะ
เพราะว่า บ่มีเงินนี่ก็สามแสนปลายพู้นใดเดะ ก็เลยให้เลา ให้แม่ใบเป็นตัวนี้ซะค่าข้าวโพด <laughs> พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องว่าสิพอดีตีนเลาบ่
นี่นี่นี่ นี่กุญแจเรา
เพิ่นสิซุบใส่พอดีบ่แล้วก็เพิ่นสิถูกใจเพิ่นบ่สีหั้นนะ แต่ว่าลูกสาวเลือกมาให้นี่ก็โอ้คักอยู่เดะ มันบ่ร้อนบ่อ้าวมันใส่สบายพี่น้องเนาะบ้านเรา อีพ่อน่ะเลาบ่ค่อยมีเกิบมีเกอใส่ดอก ออกงานออกการนะเลาเนาะ ออกแบบบ่ได้เป็นงานใหญ่งานหรูหราใส่แบบนี้สำบายดีบ้านเรามันบ่ร้อนพี่น้อง มาแต่เซก็บ่ได้อิหยังพี่น้องเอ้ยไปเวียกเนาะฟ้าวไปฟ้าวมา โอเคพี่น้องเนาะถ้าอีพ่อมามื้อแลง ว่าเลาสิมีความรู้สึกแนวใด
ชนะไปกัน
บ่ได้บอกเลาซ้ำใดนี่
แกที่จะไปนะ
เห็นเลาจ่มอยากได้แต่โดนโดนน่ะแต่ก็บ่มีเวลาเข้าเซ เกิบอยู่บ้านเราก็มีอยู่แต่มันก็บ่งามพี่น้องเนาะ มันธรรมดาหั้นนะมันแบบบ่งามปานใดบ่สมกับวัยผู้เฒ่าเพิ่น
อุ้ยยาย ฮ่า
แบบนี้เออคือสิได้ละคือสิเข้ากับ
อาที่เป็นชนะ
วัยเพิ่นแล้วก็คือสิเข้ากับสีผิวเพิ่นอยู่มั้ง <laughs> ตามลูกเลือกให้เด้อนะแต่ว่าอีพ่อหั้นเลา
ใช่ ตอนที่ เกิดขึ้นหลัง
บางมื้อไปมื้อน่ะก็ลืมเนาะลืมให้เลาไปเลือกเอาเองสิย่างไปหา พ่อเพิ่นพี่น้องพ่อเพิ่นเห็นพ่อเพิ่นมาแต่นาแล้วเนาะ สิย่างเอาไปให้อยู่เรือนเนาะ ไปกับผู้สาว ผู้สาวบ่นี่วื้อยิ้มหวานเดี๋ยวเดี๋ยวผู้สาวยิ้มหวานอ่ะบ๊ายบายอุ๊ยเปิดไลฟ์อีกเว้ย โซ่ได้อีกเว้ย อ่ะบ๊ายบายเนี่ย บ๊ายบายบายปาลุงเนี่ย สวัสดีค่ะเนี่ย สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย บายเนี่ยติ โอ้ย สะอุมหัวเทือนพ่อใหญ่นี่ก็ปวดแขนเติบหลายนี่ คนผู้นี้นะ บ่แม่งเบาๆได้นี่ได้ เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าเลาสิมักอยู่บ่เด เลาสิมักสีมักเบอร์ใส่ได้อยู่บ่เด เฮ้อ เฮ้ย เฮ้ย เอ้าข้อยลืมเอาซองขาวๆมาให้เจ้า จะไปเอาในเด้อพ่อเด้อ เขาสิให้ข้อยละสองสามมื้อแล้วนะเขาฝากให้ คนบ้านคำหยาด พ่อกงพ่อเก่งบ่พ่ออิหยังข้อยลืมชื่อ พ่อโคงพ่อโคงบ่ บ่จักอ่านเบิ่งคือขี้ดีนึกว่ากลุ่มคำหยาดบ่ อ้าวน้ำขิงตัวคือมาอยู่พี่ ฮะ
บ่เห็นเลยล่ะ
ชม
อิหยัง
ชม
อีพอมาแต่หน้าอะไรพี่น้อง
ดี
เอาเอาร้านก่อน
หักมาหาโอ้โอ้โหบ่โธ่บ่อยากว่าเฮ้ยเป็นจังได๋เฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้ย
ได้ชุดใหม่แล้วบ่อยากมาโอ้
ป๊าดปวดเบิดแขน
เออหึ
สุดใหม่ได้นี่ สุดใหม่ได้นี่ได
ชุดใหม่เลยจะมาเป็นจังซั่นบัดนี้
สุดใหม่โอ้ยสมัยสีเบอยู่นำพ่อใหญ่เอาเบิ่งแปลงสุดดีๆนี่เด้ใส่สุดใหม่สุดหนึ่ง
อืม เอาชุด เออชุดใหม่ซะมาเป็นจังซั่นอันนี้บ่อยากใกล้พ่อใหญ่โอ้โน่นน่ะ
ใส่สุดใหม่สุดหนึ่ง
โอ้น้อย
เออพ่อใหญ่กับหลาน
เออ เออ
พ่อใหญ่กับหลานคือว่าคนสีเดียวกันแท้โอ้โธ่
โอ้
<laughs> เงินเต็มอยู่เอาดองเบิ่งเบิ่ง
แล้วเกิบดีบ่นี่โอ
โอ้ยน้องคิงเอามาให้เด้อเฮ้ย
้ โอ้ดิมันบ่แม่นดอกลูกเอ้ยนี่จะเป็นอีกเลยอันนี้
อีหยังอีดะ
แบบเบี้ยวอีกแล้วเนาะเกิบนี่เนาะ
เป็นหยังอีดะย่านใส่บ่ได้เห็นบ่ฮะมันเป็นจังไดใส่
มันสิได้หยิบได้นี่เกิบนะ
ยิบอีหยังค่ะเขาว่าเขายิบแล้วเลย
โอ้ยไปบอกว่าเอ้ยก็เกิบตัวซื้อบางหันได้นี่
บ่
โอ้ย
เขายิบเขาบ่ยิบตัวไหนนี่บ่นี่เด้เขาก็ยิบตัวนี้นี่นี่นี่
นี่แหละ นี่แหละหยิบนี่ได้
นี่เด้เขายิบนี่เด้ข้างในมันนี่นี่มันก็ได้สิออกอ้าวซุปเบิ่งเบิ่งมันพอดีบ่
เบิ่งเบิ่งนั่นน่ะมีหยังล่ะนี่นี่
อีหยังน่ะเด้สะอยู่เงินค่ามัดแม่ใบเออค่าข้าวโพดแม่ใบ
พ่อข้ากระโบดในไว้
ถูกมาแก้วขิงเอ
เอามันว่างลงหันอีน้อยๆน่ะแล้วซุปใส่ดีๆสิแกะออกอีหยังซุปใส่โดด
อ โอ้ โอ้ยกะแก่เลย
เอาลองซุปใส่ก่อนมันใส่มันพอดีบ่โอ้โอ้สาดเข้าสีกันกับสามสองพอดีบ่จักแน่
พอดีนี่เท่าไหร่นี่สามเท่าไหร่นี่
พอดีบ่นี่ สามสามสี่สามเอสท่านนี้จะบอกกันนะเฮ้ยเออ
สามเอ็ดเออพอดีสามเอ็ดพอดีเนอะ
เออเกือบเก่าละสาดงามเกือบออกงานแล้วนั่นนี่ใส่เอาไทยวัดช่องเมืองโอ้สาดสีเขากันเนาะ
ดีกันเลยว่ะ
คอยว่าสิเอาแบบซุปตัวนั้นเจ้าหากว่าแบบนี้แบบนี้
เยี่ยม ซุปตัวไหน
แล้วตัวคอยโทรวิดีโอแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันใส่ง่ายตัวบันตัวนั้นมันสีฮ้อมันเป็นหนังแบบอันนั้นนะ
หนังมันให้จะได้หนังซุปไปซื้อเขาจะหนีมานี่แม่นบ่
เออกระซุปพันเนี่ยเออ
โอ
ใส่ขอว่าตัวนี้เนี่ยมันคือกูอ่ะ
้ เออ
มันใส่แบบว่าใส่เด่นกะไรใส่อันนี้ตัวนั้นมันออกงานกูเกะโพดนะขอว่า
โอเคพวก
เออมันกูเกะโพดอันนี้พอดีบ่
เออพอดี
เออบ่
ตัวไหนมานี่
สามแสน
โอ้จะมาแพงแพงเนาะแพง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 เกิน
<laughs> บ่แพงดอกสามร้อยกว่าบาทนึงสองร้อยบ่พอดีเป๊ะปาดเกือบเลยไปเปลี่ยนเนาะคำมันบ่อันนี้คำมันรวมจากกับปรับซ้ายมันเข้า
เอ้ย เออ เออ
มักอยู่บ่ได้แล้วนี่ฮะ
เออก็พอซุปใส่อยู่เนาะแต่มันหัก
มันเป็นจังได
แพงแต่บ่แม่นของแท้เนาะของแท้คือว่าแล้วว่าหาหกแสนพุ่นเนาะ
จ้าแหละเฮาถามหามันเป็นมันเป็นราคาอันนี้อยู่แล้วเขาว่า
เออ อืม
ระวังตกเด้อล่ะเออสุดยอด
โอ้
กาวมันบ่
อืม
มันก็คือกลัวเกิบคู่เก่าเจ้าอยู่ดอกพ่อเอ้ย <laughs>
อืม
เอาไวๆเงินค่าข้าวโพดเจ้าเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอ้ยคนนี้ก็ได้เออคนนี้ก็ได้
น่ะเราซื้อซอยเกือบบ่ขาด
ไอ้ลูโตเป บะเตตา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 โตตาใบตาเดียวอาตาตีเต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 
อืม
เต
อืมอืม
งามอยู่บ่
เตเต
<laughs> น่ะเราซื้อซอยขับไปขายอยู่ตลาดอะบ่ขาย <laughs> เนาะ
ขอบใจ ขอบใจหลายๆ
ขายแน่
ขอบใจเพิ่น
ใจ
เออ
แน่
หลาย
ขอบใจได้ๆเด้อขายแน่แต่หน้าเพิ่นเมา
อืม
เออ
เออเพิ่นบ่
โอ้ย
ข่อยติดห้าสิบยังห้าสิบ <laughs>
โอ้ยชุดงามเด้อเอ
เออ
ไอ้
้ยแต่มันเธอชุดงามเด้อเอ้
ไอ้
แกได้
ย
ลูโตเต
ได้ป่ายจังเนาะเขาสิบัด
วะเจโตโต
อันนี้
อืม
ขอบคันว่าคันว่าเออใส่บ่ได้ก็
ตา ตาโตโต ใบโต
ไปเปลี่ยน
เขาว่าเลยนะ
ยู
เอออีกซุปตัวหนึงก็มันสะมันอันนั้น สามแสนปลายสี่แสนเขาก็เลยว่าเออตัวนี้คือสิอันนี้แน่มันเข้ากับบ้านเฮาแน่มันเย็นแน่หั้นนะเขาว่า เนาะคืออยู่อ้าวหมอนี่
แอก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 
เยอะๆนี่
แอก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 ไม่ไหวป่ะ
แอกแอกแอกอันนี้ฉันจะเงินซื้อขนมนี่อ่ะ
เอาปะ
บา
แม่ใบบ่ได้หยัง ได้แต่อันนั้นเงินค่าข้าวโพดน่ะก็ดีใจ <laughs> เราแฮงย้านข้าวโพดเราบ่ขาดอยู่ <laughs>
งานแต่กระโพดบุคาดเนาะ
แต่อีตนเนาะเพิ่นอันนั้นปลูกข้าวโพดเบิดถีบไหลเงินน้อยเดียวมันบ่งามพี่น้องเอ้ย ปลูกข้าวโพดจักก็เป็นสวนเป็นไร่ไหลเงินเอเยะเด้อ
ใจได้เด้อเนาะ
สิได้มากันเนาะคันแม่นข้าวโพดขาวข้าวโพดอันนั้นเป็นล้านพู้นละหาขายค่ะ
ใจเด้อได้เด้อนะเด้อเนาะ
ร้อยล้านแล้วแค่กับพอ
อืม
เออ
อันนี้งาม
ไอ้จะละหุ่มใส่หุ่มใส่
ตอนนั้นของนั้น
แม่
ยังถามเธออยู่หัน
ยังอยู่บ่
ให้เขากินมันน่ะมันอะไรไปเอามันน่ะ ให้เตยไปเอามันน่ะเด้
บ่
ไอ้ลูก
มันบอกใจคู่หันกี้กินอยู่เพื่อนนะคะ
โอ้ข้อยก็ว่าข้าวโพดไปใส่
นี่ก็เขาก็จี้อยู่นะ อยู่ไส
จี้เออจี้ให้พอกิน
ข้าวโพดอยู่ไสหมดบ่อยู่ห่ะ
เขาเอามาให้เขาจีเขาจี้มันนั่นเด้
เออ
อ๋อ
ไปบ้าน
ข้อยก็ถามหาข้าวโพดอยู่ไสดอกไปไสมันไปไสวะ
เห็นดำดอนอยู่เพื่อนเห็นดอน
โอ้ เออ ชุดใหม่เด้อนี่ชุดใหม่ชุดสวย
ข้อยอยากชื่อชุด
ชุดหนึ่ง ห้าสิบพัน
มาคือน้อง
น้องน้ำขิงบ่ไหลซ้ำว่าแต่อีตุนเว้ย
น้องน้ำขิงก็ไปคือกันบ่
ลายแหละเครื่องหัน
ไปคือกัน
ไปแต่บ่ได้เนาะ
บัดหน้าแม่ซื้อให้ใหม่น้องน้ำขิงเอาของเล่น
บอกก็ชื่อแล้ว
กับขนมก่อนเออไปบัดหน้าแม่ซื้อให้
ซื้อให้น้องพอแล้วเนาะ
อืมเด็กกี้ก็ได้บานนี้ ที่ว่าบ่ได้ไปเปลี่ยนเลย
เออคันมันพอดีก็ฉีกออกไหลอย่าสิพาคันว่าบ่มั่นใจก็บ่ฟ้าวฉีกแล้วเว้ย
พอดีนะ
เปลี่ยนบ่ได้ได้ได้บ่คือเก่าไหลแหละ
กันแหล้วใส่เกลือคือเก่า
มันก็คือมันก็ก็คือเกือบซุปหั้นแหละพอแต่ว่าข้อยใส่เจ้าใส่แนวนี้หั้นคืออันนี้ดีเพราะว่าตีนเจ้ามันแตกตีนเจ้ามันบ่งาม
อาจ แตก
นี่เด้เอาเขาก็ได้นี่
เออ ลาเอาน้องมาพี่โด
อันนี้พ่อได้ว่างชนนี่แหละก็มัน
เออหันแดกข้อยก็เห็นจะถามแนวนั้น
ว่างชนตีนนี่พอ
จะว่าเขาหยิบแล้วเขาบ่ทันหยิบบ่เขาหยิบแนวใดซะหยิบอีหยังซะเดี๋ยวนี้
ยังนะ ก็ยิบเดียพี่ได้นี่มันก็เงื้องเรื่องนี่มันก็เงื้องเรื่องนี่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 
ถือกาวมันก็อยากงึกแน่เนาะ โอ
หยิบเป็นสอ้ด
นี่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 
มันต้องเด็บหยิบอีกบ่
ยิบอยู่ใช้แล้วเดี๋ยวนี้นี่
ก็หยิบเองก็เป็น
เออ โอ้สัตว์เข้ากันสีมาไวๆเอาเด้อหั่น
อืมมันก็มันก็ลุกเบิด
อย่ามันหาด่วนนะ
มันก็ลุกโอ้ยระวังได้เบิ่งได้เลย
เฮ็ดทึกงามแท้เลย
มาแต่หน้าล่ะบ่นี่สิได้เมื่ออีกบ่ตอนแลง
เฮ็ดทึกงาม
บ่บ่ได้เมื่อ
จะนอนหน้าบ่
แท้เลย
บ่
บ่ได้นอนเนาะ
บ่ได้นอนเลย
เฮ็ดทึกงามแท้เฮ้ย
เออ ไปเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยรักก็มากอยู่
ทึกงามแท้เฮ้ย
อืมบ่ใส่
กา เออ
ไอไอ
บ่ได้ใส่ไปการไปงาน
ไอ
ใส่
เออชื่อว่าชื่อเนาะ
บ่ได้รวมกับเงินข้าวโพดนะข้อยซื้อให้ซื่อๆนะตัวนี้
ไอไอไอชื่อ
เดี๋ยวใน ก็ในคลิปเลย
เออก็แม่นแต่ว่า <laughs> จะหน่อยสิว่าอันนั้น
แน่น้ำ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 เฮ้ย
แม่น้ำคิงหักเงินค่าข้าวโพดบ่แม่น
เฮ้ยปิดแน่เฮ้ย
<laughs> ตั้งซื้อให้เราต่างหาก เงินข้าวโพดเราต่างหาก พ่อจะเอาอีดาเด้อพ่อ
ไม่ใช่อีกแล้ว
ข้อยพากได้ข้าวหนึ่งข้อยสิไปดึงเขามันโสข้อยบ่ได้ดึงเขาอยู่ดิ
ไปใส่ โอ้มาเออเออ
ไปได้ไหม
นอนเพิ่นไปหางูอะ
แค่มันบ่เมื่อ แค่มันบ่หายมันโตเมื่อ
บ่ให้ดอก
ก็สิให้อยู่ดอก
บ่ให้ดอก
ลาอยู่ดีเด้อแม่สิเมื่อเด้อยินบ่
บาย บาย บายเออบาย
บาย บายเด้
พออยากสู่
บาย
เออ
พออยากสู่เกิดใหม่ก็
บาย เออ
โอ้ยผู้ใดก็อยากได้เกิบใหม่กับชุดใหม่โดยบ่แม่มีเงินแม่ซื้อให้อีกเด้อบัดนั้นเด้อ
เออ เออ
โอ
โอ้้สูง
โอ้เฮ็ดดินบ่เฮ็ดดินก็เป็นได้โอ้ยน่าเฮ็ดดินเด้อบ่เนี่ย
เออ
อีคิงมันสิเอาไปเอาคือของอันนี้เนาะเอาของแท้เลยคิง
บัดแม่ เออ แม่มีเงินแม่ซื้อให้บัดนั้น
บ้า
เอาผู้ใดอย่างเด้ซื้อเกิบให้พ่อใหญ่ก่อน
เอาของแท้เลยนะ
บ้า
<laughs> สุดน้องก็ สุดแบบเจ็ดสิบบาทหนึ่ง
บาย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 
สุดนุ่งเย็นซื่อๆเออ
เอาของหมอคิงเอาสองร้อยสู้สองร้อยบาทเอาได้ๆเอาคักๆเอาคิงเนาะ
เออ